ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม เปิดคลิปมาตัวละครผมนี่ก็นอนสบายเลยนะ ดูทรงขี้เกียจอัดคลิปเนี่ยดูทรงในตัวละครผมเนี่ยเฮ้ยตื่นก่อนเอา <laughs> ทำไมตัวละครผมนอนงั้นเฮ้ยตื่นก่อนเฮ้ยโอเคทุกคนมันลุกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมนี่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับใน map Project XL นะครับผมทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนนะผมก็จะมาสอนนะผมฟาร์มเงินนะครับทุกคนนะฟาร์มยังไงให้ไวๆนะครับทุกคนนะก็มีหลายคนเนี่ยทุกคนได้คอมเมนต์ขอผมมากันเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ในลงในไลน์อีกนะครับผมรวมๆก็เยอะอยู่นะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูกันเลยละกันนะครับทุกคนนะก็ก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะผมทุกคนโอเคก็ไปรับชมกันเลยครับผมไปกันเลยโอเคนะทุกคนนะวิธีหาหรือว่าของผมเนี่ยทุกคนการหาเงินเนี่ยทุกคนครับคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะแบบนี้นะเป็นแบบที่แบบว่าถ้าแบบตีมอนพวกเวลหลักหมื่นนี่คือมันตีค่อนข้างที่จะยากมากๆนะทุกคนถึงเวลจะประมาณ 200-300 แล้วเนี่ยเราก็ยังตีมอนแบบว่าแทบจะไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนแบบมอนเลือด 24,000เงี้ยครับทุกคนผมเคยลองตีแล้วนะโอ้โหคือแบบตีแทบไม่เข้าเลยนะครับทุกคนนะผมก็จะมาแจกเทคนิคการหานะทุกคนเทคนิคคือง่ายๆเลยเว้ยทุกคนหาถุงเงินแทนเว้ยคือถุงเงินเนี่ยทุกคนคือแบบบอกเลยว่ามันได้เงินเยอะกว่าในการที่เราไปนั่งฟาร์มนะครับแบบโอ้โหมอนกว่าจะเกิดนะผม4-5 วินะผมกาจะตีตายนะผมทุกคนเนี่ยไล่เราแบบว่าหาหรือไล่เก็บดีกว่านะทุกคนเนี่ยเมื่อกี้เจอเนี่ย1ถุงโอเคทุกคนครับเก็บไปเนี่ยทุกคนผมขอดองไว้ก่อนนะผมขอดองไว้ก่อนครับเนี่ยทุกคนก็วิ่งหาตามต้นไม้นะทุกคนจะเกิดทุกๆ35วินาทีนะทุกคนนะหาตามต้นไม้เงี้ยเห็นไหมเนี่ยเจอ2ถุงแล้วทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหม นะอันนี้เป็นผลปีศาจไม่เกี่ยวกันนะทุกคนนี่เห็นไหมครับ3ถุงแล้วเห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวนะทุกคนแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยทุกคนหาไปนะผมนี่ เรียบตรงนี้ไม่มีนี่ครับหาไปเรื่อยๆนะผมตามต้นไม้หรือตามซอกนี้นะนี่ครับทุกคนวิ่งหาเนี่ยเจออีกแล้วทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยทุกคนคิดดู quest หนึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะจะเสร็จ quest แต่นี้ผมวิ่งยังไม่ถึงนาทีเลยครับผมได้ถุงเงินมาประมาณนี้แล้วดูดินะผมได้ประมาณนี้แล้วเยเคมีนี้ drop ด้วยทุกคนเปลี่ยนนะแต่ผมไม่เปลี่ยนนะคือแบบว่าฉายาผมดีอยู่แล้วนะครับผมสีทองด้วยโอเคทุกคนผมจะลองใช้นะผมว่าอันนึงเนี่ยทุกคนตกได้เท่าไหร่นะผมนี่อันนี้ปุ๊บอันนี้ 1,170 นะครับอันนี้ 1,170 เหมือนกันอันนี้ 1,277 อันนี้ 1,277 โอ้โหทุกคนเห็นไหมเนี่ยไม่กี่นาทีครับเราก็ได้เงินเกิน quest ตรงนู้นแล้วนะครับผม quest ที่แบบว่าไอ้นี่ที่สุดนะ quest ที่โหดที่สุดนะผมเนี่ยทุกคนก็วิ่งหาไปนะครับผมนะครับวิ่งหาไปเนี่ยทุกคนเห็นไหมเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วนะ โอเคครับอันนี้ผลปีศาจไม่เกี่ยวกันนะเราเก็บไปทุกคนเราถุงเงินนะ เดี๋ยวถุงเงินน่าจะนี้ครับนี่เห็นไหมได้ถุงเงินครับนี่ครับหาไปเรื่อยๆทุกคนครับ วิ่งไปเลยเนี่ยแป๊บเดียวนะทุกคนผมได้เงินนี่ก็เท่าไหร่แล้ว 5-6 พันแล้วนะครับแป๊บเดียว วิ่งไปหาเรื่อยๆครับผมก็หาเรื่อยๆนะนี่ครับไป let's go let's go หาเรื่อยๆนะผม ไปโอเค ตรงนี้มีไหมไม่มี เหมือนเห็นตรงนู้นนะครับนี่ทุกคนเจออีกแล้วนะครับนี่เจอแล้วปุ๊บตรงนี้เจออีกแล้วครับนี่ครับเห็นไหมคือเจอค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยทุกคนถุงเงินนะครับเจอง่ายมากเลยนะคือแบบง่ายจัดเลยนะครับเนี่ยทุกคนก็หาไปตามแบบว่าต้นไม้นะครับผม ตามพวกต้นไม้นะผมมันเกิดอยู่แล้วนะครับคือทุกคนเนี่ยแป๊บเดียวเลยหาเจอเลยเนี่ยฟึบตรงนี้ มีไหม ไม่มีนะครับ โอเคทุกคนก็วิ่งวนเนี่ยทุกคนก็วนรอบเมืองนะเนี่ยวนรอบนี้ทุกคนนี่เจออีกครับนี่ถุงเงินเก็บไปนะครับโอเค นี่เจออีกแล้วครับโอ้โหทุกคนเยอะมากเลยนะเห็นไหมสังเกตนะทุกคนว่าเยอะมากเลยนะครับโอ้โห โคตรโคตรเยอะผมบอกเลยนี่ทุกคนวิ่งไปหาเรื่อยๆนะครับ ผมก็หาเรื่อยๆเนาะเนี่ยทุกคนครับแป๊บเดียวฟาร์มไม่กี่นาทีนะเงินนี่ก็ขึ้นหมื่นแล้วนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะดีมากเลยฟรึบนี่ถ้าใครได้เงินคูณ2นี่ผมว่าน่าจะดีนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมี game pass เงินคูณ2แล้วแบบว่ามันถ้ามันมีอ่ะมันจะคูณเงินที่เราเก็บได้หรือเปล่าหรือว่าคูณแค่การฟาร์มมอนอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ถุงเงินมานะอันนี้เป็นอะไรอันนี้ what is that คือ item อะไรเอาถุงเงินนะผมแต่มันไม่พาไม่โหลดโอเคทุกคนเราก็ลองกินไปเนี่ยปึ๊บอันนี้925นะครับอันนี้พัน โอเค พันนะครับ800พันนะครับ 1,200ด้วยนี้โอเคทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับเงินผม305,000แล้วแป๊บเดียวครับเนี่ยเราก็ฟาร์มไปผมก็วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆ เห็นไหมเนี่ยเจอเกิดเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมตรงนั้นครับตรงนี้ไม่มีนะครับฟึบเจออีกแล้วฟึบเก็บนะครับ1ถุงละ เห็นไหมคือง่ายมากๆนะทุกคนวิธีนี้นะทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้นะทุกคนถึงแบบผู้เล่นใหม่ก็ใช้ได้แต่ว่าผู้เล่นใหม่นี่ก็ยังไม่ค่อยมีของค่อนข้างที่จะวิ่งช้านิดนึงนะผมแต่ก็เจอเกิดอ่ะถ้าเองวิ่งช้าใช่ไหมเองวิ่งไม่ค่อยเร็วมากแบบว่าถุงเงินก็เกิดพอดีนะครับ เนี่ยทุกคนวิ่งไปหาไปนะครับ นี่ผมก็วิ่งเรื่อยๆเลยถุงเงินเกิดไม่ยากด้วยนะครับนี่ฟรึบตรงนี้เกิดยังไม่มีนะผมซอกต้นไม้ตรงนี้มีไหมมาดูซิ ไม่มี โอเคตรงนี้มีไหม มีแต่ผลมีผลนะครับโอเคครับผมวิ่งไปนะครับ ฟรึบตรงนี้นะครับไม่มีนะทุกคนอย่าวิ่งวนไปเรื่อยๆครับผม วนไปเลยนะครับเพราะมันเกิดทุกๆ35วิอยู่แล้วนะครับ วิ่งไปนะครับคือถุงเงินทุกคนมัน drop ง่ายนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับวิ่งไปนะครับ นี่เจออีกแล้วครับตึ๊บอีกอันนึงนะครับผม วิ่งไปนะครับวิ่งไป วิ่งไป ตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยผมจะให้มันเป็น360,000เลยเนาะก็จะให้ได้รู้เลยครับว่าแบบว่าเงินเนี่ยมันหาไม่ยากนะครับผมนี่เห็นไหม ได้มาอีกแล้วครับ1อันนะครับได้มาอีกแล้วโอเค วิ่งต่อเรื่อยๆวิ่งต่อเรื่อยๆโอเคครับผม let's go ยาวๆนะวิ่งยาวๆเลยนะครับตรงนี้ผลเกิดนะครับผมโอเคช่างมันฟึบเราไม่ได้จะมาหาผลเราจะมาหาเงินนะครับถุงเงินโอเคครับผมมีไหมตรงนี้ฟึบตรงนี้อะไรเกิด นะครับผมอันนี้โอ้ยหัวใจเจอหัวใจเยเคเจอหัวใจกับที่เปลี่ยนนี่นะครับผมโอเคเราเก็บไปเราไม่ได้ใช้นะครับ โอเควิ่งไปปรืบปรืบโอ้โหโคตรเร็วนะครับผมโอเคแต่มีที่เร็วกว่านี้นะผลแสงเนี่ยวิ่งเร็วอะไรกว่านี้นะครับปึ๊บ ไปวิ่งไป ปึ๊บโอเคครับ ตรงนี้ยังไม่เกิด โอเค ถุงเงินเกิดไหมตรงนี้ ไม่เกิดนะครับผม โอเค วิ่งไปเรื่อยๆครับ ดูซิว่าเงินเรานะครับ จะได้360,000หรือเปล่านะผมภายในเวลาแค่ที่ผมอัดคลิปนะ จาก300,000เท่าไหร่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมลืมจำนะครับ โอเค นี่ครับเจออีกแล้วครับถุงเงินพร้อมกับผลด้วยนะครับ โอเค ผลนี้ผมไม่เอานะครับ โอเค ได้ถุงเงินมา โอเคครับผม วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มีหรือเปล่า วิ่งมาดูหลังต้นไม้ซิ เกิดไหม ไม่เกิดนะครับ โอเค วิ่งมาฟึบฟึบโอเค ถุงเงินเกิดอีกแล้วฟึบโอเค ทุกคนเราลองนะครับ ลองใช้เลย น่าจะถึงแล้วละมั้งนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคนกินผิด โอ้ อิว อิว man โอ้โห ทุกคนผมลืม save โอ้โห เรียบร้อยครับผม ผลผมปลิวครับ โอ้โห กดผิดทุกคนช่างมัน โอ้โห ผมมาเป็นผลนี้แทน ทุกคนครับ ผลของผมปลิว โอ้ my god โอ้ โอ้ยเกตหาผลเงาใหม่นะ โอ้โห แล้ว mastery 100ด้วยทุกคน ผลเงาผมไม่มีด้วยอ้ายคราวนี้ซวยแล้วครับ ซวยในการหาผมนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผม รออะไรอ่ะนะครับ <laughs> โอ้โห เสียผลเงาไปไม่นะ ไม่เป็นไรครับผมทุกคนฟาร์มใหม่ได้ครับเพื่อทุกคนครับ พี่พลาดนะผม โอ้โห ไม่มี skill C ในการวิ่งเลย โอ้โห โคตรเศร้านะทุกคน ได้อันนี้มาแทนนะผมเป็นผล นูฟโดนะครับ โอ้โห ผมว่าคืนนี้กะจะนั่งฟาร์มวิวสักหน่อยน่าจะไม่ได้ฟาร์มแล้วนะครับ น่าจะต้องรอพรุ่งนี้เลย โอ้โห จบแล้วทุกคนครับ อยากจะร้องไห้แล้วผลเงาไม่ได้ drop ง่ายๆด้วยนะผม โอเค ทุกคนครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน โอเค ก็ สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม